สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับประจำวันเสาร์ที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นะครับ สองคู่แรกนั้นก็จะเป็นมวยรอบนะครับคู่แรกเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินรอบน็อกเอาท์น้ำหนัก 125 ปอนด์นะครับครั้งที่ 10 เพชรลำพูนบำรุงศิษย์พบกับทางด้านอีสานเหนือโชติบางแสน ส่วนคู่ที่ 2 ก็จะเป็นมวยรอบท็อป วันมวยมันพันดุนะครับพิกัดน้ำหนัก 135 ปอนด์ ระหว่างเจ้าสองฝั่งของ FA Group นะครับนักชกดาวรุ่งความสดจากหนองคาย วันนี้พบกับจอมเก๋าอย่างวัชรชัยแดงเขาทราย หรือเจ้าสำออยน้อยต่อผู้สุวรรณเดิมนะครับ ทีมหนัก 135 ปอนด์นะมวยคู่นี้ ส่วนคู่ที่ 3 นะครับคู่เอกของรายการก็จะเป็นเพชรมณีพอหลักบุญนะครับหนักแรงเขาในเหนียวแน่นจากอุบลราชธานี วันนี้พบกับทางด้าน แปดแสนเล็ก ราชานนท์แปดแสนเล็กพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับลูกชายของซุปเปอร์เล็กสอนอีสานหรือบักแปดแสนจากเมืองอุบลนะครับ และปิดท้ายรายการวันนี้ด้วยสิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทย พบกับทางด้านยอดชิงชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับวันนี้ ลูกชายเสียแขกครับเป็นโปรโมเตอร์นะครับผู้จัด มีมวย ของตัวเองชก2คนนะครับเรทเปิดมาเป็นรองทั้งคู่เลยนะครับ มาดูราคาเรทเบื้องต้นนะครับคู่แรกนั้นเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์ กับอีสานเหนือโชติบางแสนนะครับเรทเปิดมาใหม่ๆเนี่ยเพชรลำพูนเป็นต่อ 7-4 นะครับ สุดท้ายหลังการชั่งน้ำหนักนี่เหลือแค่ 3-2 นะครับจาก 7-4 เพชรลำพูนเป็นต่อราคาไหลรองนะครับเหลือแค่ 3-2 นะครับ คู่ที่2 สองฝั่งโขงกับวัชรชัยแดงเขาทรายเนี่ยเรทเปิดมา ด้าน2ฝั่งโขงเป็นต่อ 5-4 นะครับ ต่อ 5-4 ส่วนคู่ที่ 3 ของรายการนะครับเพชรมณีพอหลักบุญนะครับพบกับแปดแสนเล็กพีเคแสนชัยมวยไทยยิม เรทเปิดมาที่เพชรมณีเป็นต่อมวยเจ้าถิ่นนะครับมวยทีมงานผู้จัดมวยโปรโมเตอร์นี่3-2 คู่สุดท้ายรายการครับสิงห์วิเศษกับยอดชิงชัยเนี่ยสิงห์วิเศษ เป็นต่อยอดชิงชัย 11-8 นะครับ นี่คือราคาเรทเมื่อเช้านะครับ มาดูน้ำหนักนะครับน้ำหนักนั้นคู่แรกเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์ เมื่อเช้ามา 125.8 ครับลดอยู่ 0.8 ส่วนคู่ชกครับอีสานเหนือชนบางแสนมา 125.6 ลดอยู่ 0.6 นะครับสองฝั่งโขงมา 135.8 ลดอยู่ 0.8 วัชรชัยมา 135.2 ลดอยู่ 0.2 นะครับ เพชรมณีพอหลักบุญมา 139.8 นะครับน้ำหนักขาดอยู่ 0.2 ส่วนแปดแสนเล็กนะครับมา 140.3 ลดอยู่ 0.3 นะครับ สิงห์วิเศษมา 115.2 ลดอยู่ 0.2 ส่วนยอดชิงชัยมา 115 ปอนด์เท่าพิกัดนี่เป็นน้ำหนักเมื่อเช้านะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบของผมนะครับ ศึกจ้าวมวยไทยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยวันนี้ คู่แรกนั้นเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์นะครับมวยจากลำพูนอายุ 26 ปี ตัวนี้หนักแรงทุกลูกครับซ้อมอยู่กับหมวดดับลำปางนะครับฟอร์มหลังก็มีชนะนอกยก4ที่พลเพชรนาคา ชนะนอกยกที่3แสนเอกหนุ่มบางกะดีนะครับแสนเอกเกียรติหมู่เก้านะครับลูกชายแสนชัยจิระเคียงไกร ไฟสุดท้ายก็มาแพ้คะแนนให้กับชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองครับพ่ายฝีมือ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับอีสานเหนือชนบางแสนนะครับขวาหนักแรงจากกาฬสินธุ์ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเจ้าเพชรนำชัยนอธนานัท ชนะคะแนนขาวผ่องศักดิ์พินโยไฟสุดท้ายก็มาแพ้คะแนนให้กับเจ้าคอปเตอร์ที่เบมยิมนะครับพ่ายใหญ่พ่ายแกร่งพ่ายหนักพ่ายแรงนะครับคู่นี้เรทเปิดมาใหม่ๆเนี่ยเพชรลำพูนเป็นต่อ 7-4 ครับหลังช่างเหลือ 3-2 นะครับเมื่อคู่นี้เพชรลำพูนหนักแรง แต่ว่าอีสานเหนือเนี่ยได้สูงได้ยาวนะครับความสด คู่นี้เบียดนะครับเบียดเพชรลำพูนได้ลูกหนักลูกแรง ส่วนฝีมือความรวดเร็วเนี่ยอีสานเหนือก็ดูจะใกล้เคียง แต่ส่วนตัวผมนะครับยังชอบไปที่ความหนักแรงกระดูกเก๋าเกมของทางด้านเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์ คู่แรกนั้นผมชอบไปที่เพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์นะครับ มาดูคู่ที่2ของรายการนะครับมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุนะครับสองฝั่งของเอฟเอกรุ๊ปนะครับจากหนองคายอายุ 19 ปีครับเข่าในเหนียวแน่นหนักแรงฟอร์มสดครับมวยตัวนี้ ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนออร์เกเนียนพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ชนะคะแนนเจ้าสิริโชคทีเบมยิม ไฟสุดท้ายก็มาชนะน็อกยกที่3พออุทัยหมูปิ้งมิวสิกนะครับ เข่าในแข็งแกร่งหนักแรงทุกลูกครับตัวนี้ปอดใหญ่ปลายแรงจิตใจสู้ดี วันนี้เจอกับจอมเก๋าครับวัชรชัยแดงเขาทราย หรือเจ้าสำออยน้อยต่อผู้สุวรรณนะครับซ้อมอยู่ที่ช.5 พยัคฆ์ ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเจ้าเพชรศรีนินชอไทยเศษแพ้คะแนนเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองครับวันนั้นแพ้ใหญ่ ร่างกายเริ่มกลับมาเข้าที่นะครับซ้ายหนักแรงเข่าในเหนียวแน่นจิตใจสู้ดีเหมือนกันครับมวยตัวนี้ วันนี้เรทเปิดมาเป็นรองที่ 11-8 ตัวนี้น่าลงทุนรองครับ ผมชอบไปที่วัชรชัยแดงเขาทรายความเก๋านะครับลูกหนักลูกแรงไม่เป็นรองวันนี้รูปร่างไม่เสียเปรียบนะครับ น่าลงทุนรองครับมีโอกาสได้ออกตัวบางทุนและพลิกกลับมาเป็นต่ออาจจะเข้าป้ายได้นะครับผมชอบไปที่วัชรชัยแดงเขาทรายครับมวยคู่ที่2ของรายการมาถึงคู่เอกของรายการนะครับเพชรมณีพอหลักบุญนะครับเข่าในเหนียวหนึบจากอุบลราชธานีครับซ้อมอยู่ที่เดช99นะครับศอกระยะประชิดนี่ฟันได้หนักได้แรงคมกริบนะครับ ฟอร์มหลังก็มีแพ้ เพชรธงชัยทีบีเอ็มยิมนะครับมวยรอบอดเข้าชิง และมาชิงที่3ก็มาชนะคะแนนเจ้าเอ็กตร้ารองสมัครอบจอุดร ไฟสุดท้ายก็มาชนะคะแนนเจ้ากุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับตัวนี้หนักแรงเหนียวหนึบปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเจอกับ8แสนเล็กพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับหรือเจ้า8แสนเล็กราชานนท์ ลูกชายเจ้าซุปเปอร์เล็กสอนอีสานครับบัก8แสนจากอุบลราชธานีนะครับ ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนเจ้าธีรเดชช.ห้าพยัคฆ์นะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนยอดอีทีปตททองทวี ไฟสุดท้ายเริ่มกลับมาเรียกความมั่นใจนะครับชนะทีโอนะครับชนะนอกยกที่2ก้องนภาศรีมงคลนะครับเรทเปิดมาไม่ต่อที่ 5-3 คู่นี้ลงทุนรองนะครับ มวยสไตล์คล้ายๆกันนะครับอาวุธหนักแรงใกล้เคียงกัน แปดแสนเล็กก็ไม่ธรรมดานะครับหนักแรงลุ้นน้ำนอกได้เช่นกัน เรทเปิดมาเช่นนี้น่าลงทุนรองครับหนักแรง มีโอกาสลุ้นนับน็อก 50-50 กับมวยคู่นี้ไม่ห่างไม่แตกต่างกันนะครับส่วนตัวผมอยากให้ลงทุนรองไปที่แปดแสนเล็กพีเคแสนชัยมวยไทยยิม คู่ที่4นะครับคู่ปิดท้ายรายการนะครับคู่ส่งแขกนะครับสิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทย ซ้ายล้วนๆครับตัวนี้ฟอร์มสดช่วงหลังเนี่ยมาต่อยช่อง3 2ไฟเนี่ยชนะรวดนะครับ ฟอร์มหลังก็มาแพ้น็อกยกที่1กรุงสยามนะครับ แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้า100,000วอเกียรติสิริ ไฟสุดท้ายชนะคะแนนเจ้าเพชรชุมพรท่าแสยาสัตว์เพชรชุมพรมาแทนครับวันนั้น วันนี้มาเจอกับยอดชิงชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเข่าในเหนียวหนึบแทงลึกแทงแรงนะครับ ลูกจับลูกคล้องนี่แทงลึกเหมือน นักมวยมาจากสประสบโชคนะของน้องช่อนะครับ ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเจ้าก้องสุรินทร์แพ้น็อกยก2บัลลังก์เงินอยุทธชัยครับ ไปสุดท้ายก็มาชนะคะแนนเจ้าน็อตใหม่สิทธิ์กำนันหนึ่งที่ช่อง7นะครับต่อยหลังถ่ายทอดสดตัวนี้เหนียวหนึบนะครับอนาคตไกลเช่นกัน เรทเปิดมาเป็นรอง 5-4 วันนี้นะครับน่าลงทุนรอง ยอดชิงชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ต้นๆราคาจะไหลนะครับเพราะว่าสิงห์วิเศษตีนซ้ายหนักแรงฝีมือดี น่าจะไปก่อนลงทุนรองเลยครับมีโอกาสเบียดและพลิกกลับมาเป็นต่อค่อยตัวบังทุน และมีโอกาสพลิกกลับมาใช้ท้ายได้นะครับสำหรับยอดชิงชัย มาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นผมชอบไปที่เพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์นะครับ กระดูกการผ่านมวยดีกว่าเก๋าเกมหนักแรงลุ้นนับน็อกได้นะครับ มีโอกาสที่ต่อยนับต่อยน็อกต่อยล่วงต่อยหล่นราคาเป็นต่อแพงๆเราก็ตัวบังทุนเอานะครับอีสานเหนือน่าจะถ้าจะชนะคงพลิกชนะท้ายๆส่วนนั้นเราก็ออกตัวบังทุนเรียบร้อยนะครับส่วนคู่ที่2นะครับสองฝั่งของ FA กรุ๊ปกับธนวัชราชายแดงเขาทราย อยากให้ลงทุนลงไปที่วัชราชายแดงเขาทรายครับเขาเกมหนักแรง ร่างกายดีวันนี้ไม่เสียเปรียบรูปร่างครับ หน้าเสือไม่เป็นรองนะครับที่นี่น่าลงทุนรองสำหรับวัชราชัยแดงเขาทรายส่วนคู่เอกของรายการนะครับเพชรมณีพอหลักบุญกับแปดแสนเล็กพีเคแสนชัยมวยไทยยิม หนักแรงคล้ายๆกันอาวุธมวยไม่ต่างกันกับมวยคู่นี้แต่ว่าแปดแสนเล็กฟอร์มยังสะดุดอยู่นะครับวันนี้ผมอยากให้ลงทุนลองไปที่แปดแสนเล็กพีเคแสนชัยมวยไทยยิมมวยทีมงานผู้จัดสองกล้องมองเกมมีโอกาสพลิกกลับมาเป็นต่อค่อยตัวบังทุนนะครับแล้วก็พลิกชนะได้คู่สุดท้ายของรายการนะครับยอดชิงชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมวันนี้ เป็นมวยหน้ารองอีกตัวครับต้นๆต้องทำใจสิงห์วิเศษฝีมือดีกว่ารวดเร็วกว่า ต้นๆน่าจะไปก่อนลงทุนรองนะครับท้ายๆเดินจับเดินตีเบียดผ่านท้ายๆ อยากให้ลงทุนรองไปที่ยอดชิงชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ แฟนคลับครับกำลังมองหามวยลายพักยกขอแนะนำ ลายพักยก 24 นะครับเป็นลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับราคาสดๆจากขอบเวที ราคารวดเร็วจากขอบสนามนะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมัน @PK24 การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับแฟนคลับเข้าไปสมัครได้เลยผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับเข้าไปกรอกข้อมูลฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเข้าไปดูราคาเรทไหลต่อไหลรองหรือบรรยากาศ ช่วงลายพักยกนะครับช่วงมวยพักยก ไปดูว่าใครต่อใครรองนะครับท่านจะได้รู้ได้ด้วยตนเองนะครับไม่มีใครอะไรนะครับผมมองว่าเป็นสิ่งดีๆก็เลยแนะนำแฟนคลับมานะครับ และผมก็มี YouTube 2 ช่องนะครับอาจารย์ผมเมืองดอกบัว และก็ อาจารย์ผมช่องสำรองครับออบรมช่องสำรองแฟนคลับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อช่องอพรมเมืองดอกบัวนั้นโดนบล็อกไปเหมือนครั้งก่อนท่านก็จะได้ไม่พลาดติดตามข่าวสารจากผมนะครับแฟนคลับที่อยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับ 093-005-0480 นะครับ บันทึกเบอร์ผมก็จะขึ้นไลน์ท่านก็แอดไลน์มาแล้วก็ทักมานะครับ แจ้งว่ามีความประสงค์จะเข้ากลุ่มไลน์นะครับผมก็จะเชิญเข้า ไลน์ SC อพรมเมืองดอกบัวนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับฟรีทุกรายการนะครับอาจจะมีข้อมูลดีๆให้แฟนคลับ แต่คงไม่เหมือนกับมืออาชีพเขานะครับเราก็ต้องทำใจเป็นลายจิตอาสานะครับให้กันด้วยใจแค่นั้นเองนะครับท้ายนี้ขอให้แฟนคลับทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ